สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ ดักหนูนะครับ เก็บกับดักหนู เดี๋ยว <laughs> มองหาคะนาหาธงอยู่ น่าจะเป็นคะนานู้นเนี่ย <laughs> ไป เข้าไปดูครับ ไป มันปักธงต่ำท่านผู้ชม นะครับ เห็นขาวๆนิดๆ แล้วดักแบบ ไปยันไหนยันหนึ่งยันนู้นเลยครับ ไปมั่วหมดเลย ไกลด้วย เดินรอบเลยครับ หาทางหนูไม่ค่อยจะมีอะ นั่นได้ตัวครับ นี่ครับไซส์หนู ตัวมาแล้ว อันนี้จะเป็น อันนี้ก็เหยื่อหัวเชื้อตกปลาครับ แล้วก็ แอข้าวโพดด้วย ข้าวโพดอ่อนนี่แหละครับ แอข้าวโพดเลยเนี่ย พอข้าวโพดก็หาได้ตามนี้เลยครับเนี่ยเห็นต้นๆอยู่ หลังนี้ไม่เอาท่านผู้ชม ดูก็ คุยมาปิดกับ ทางยังดีเลย รู้ยังดีเลยครับ ไป เนี่ย ปักอย่างนี้ปลาชอบมันเขาเรียกปลาตก ตกคักนะ นี่ครับ ยิ่งแดดร้อนๆนะผมมาเมื่อเย็นนี้ ไม่ร้อนครับ ก็ประมาณมาเกือบห้าโมงเย็นแล้ว ดิ้นกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับ มันจะเป็นปลาหมอปลากระดีแหละ หลังนี้ลั่นพลาดครับ อ้าวไม่พลาด <laughs> ก่อหญ้าบังหนู ตัวทีครับ เห็นแต่ข้างหลังมัน นี่ครับ <laughs> หาไม่ได้ครับนะไอ้พุกไอ้แผงยังเขาเนี่ย ไซส์ก็ขนาดนี้แล้วครับ หนูในนาจะเป็นหนูรุ่นๆครับ ไหนนะนี่ตัวอีกแล้ว นี่ครับ นี่นี่หนูพุกรุ่นขยับไซมาหน่อย เนี่ยเห็นไหมอันนี้จะเป็นข้าวโพดครับ เนี่ยเก็บเอาจากตรงนู้นนั่นน่ะต้นข้าวเขียวนะครับนะ ดักไว้ถึงสิบหลังป่ะไม่รู้ ไม่น่าจะถึงครับ รีบด้วย ลอยอะไร อันนี้ครับเหลือหลังนะ หลังนี้ไม่ลั่นครับใช้เป็นหัวเชื้อ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับมันเป็นลม ไป ทีนี้ก็ยาวไปนู่นเลยครับ มันดักห่างหลังกันท่านผู้ชมเพราะว่า หนูบางทีผมก็เดินจนทั่วแล้วนะ บางทีหนูมันจะอยู่เป็นกลุ่มครับ หนูพุกนี่แหละ บางทีจะเดินไปก็เจอฟุกสักขนานึงอย่างนี้นะครับเนี่ย ไปไปทางนู้น ไปครับทางคนา คนานี้น่าจะดักหลังเดียวแล้วครับ ลั่นไหม ไม่ลั่นครับแปะ นี่ครับนี่ใช้หัวเชื้อ นี่ ป่าชุมแล้วนี่ท่านผู้ชมเห็นร่องอย่างนี้เนี่ย บ้านผมเขาเรียกป่าตกคัก ปลาหมอปลากระดีเลยครับ อ่ะเดี๋ยวดูหลังนี้ หลังนี้ก็หัวเชื้อ ร้อยหนูมันก็ กัดเขียวๆอยู่นะเนี่ย เนี่ย เนี่ยออกมาคุยเมื่อคืนนี่เลยคือดินยังเปียกอยู่เลย หนูรุ่นๆนี่เลยครับ มา หลังนี้แล้วก็หลังนู้นก็น่าจะหมดแล้วครับ ถึงสิบหลังไม่น่าจะถึงแล้วมั้ง เพราะกลับไปเมื่อวาน กลับไปบ้านกลับยังเหลือในถุงยามเยอะอยู่ครับ พอกลับมันมีสิบกว่าหลังนะ เนี่ย หัวเชื้อนี่ไม่ไม่เอาเลยวะ นี่ครับ ดูทางมาเลย เข้าไปเลยเนี่ย นี่ เมื่อวานนี้ผมก็เดินตั้งแต่ นี่เนี่ยครับมาเนี่ยเลาะ จนทั่วเนี่ยนะแล้วก็ได้กระพงหลังเดียวเอง ไม่รู้จะได้ตัวป่ะไม่รู้ รู้จะไปหาตรงไหนครับเดินจน ทั่วแล้วมันรีบด้วย ไปครับไกลอยู่ครับ กว่าจะเดินมาถึง กลับไปบ้านมายินก็ล้าเลยขาครับ เดินไม่ใช่น้อยเลยเนี่ยถ้าคิดดูเลย พอตอนมารถจะจอดอยู่นู้นเลยครับ ปลายกระท่อมเลย นี่ก็เป็นอันนี้ก็เป็นข้าวโพดอ่อนนะครับ ไม่ลั่นท่านผู้ชม มันก็น่าเป็นทางหนูลงมานะเป็นร่อง แหวกไว้ไม่ถึงครับ สรุปผลงานครับ นี่ อันนี้ อันนี้ข้าวโพด อันนี้หัวเชื้อ อันนี้ข้าวโพดนี่ครับเนี่ยถ้า มันก็ตัวมันก็พอดีแขนแขนแล้วนะครับเนี่ยไม่ถึงแขนแล้วเท่าไหร่แล้วครับ หนูเป็นอะไรอย่างงี้ไม่รู้ท่านผู้ชมมีรูอยู่ตรงกลางๆด้วยครับ ครับก็สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าเก้าหลังพอดีครับ เก้าหลังก็ได้สามตัวนะครับ <laughs> มันหายากครับช่วงเนี้ย ก็เดินจนทั่วแล้วครับมันไม่ค่อยมีตัวหนู ไปเดี๋ยวขอกลับไปทำงานที่บ้านต่อครับ กราบลาไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากด้วยนะครับ ผลงานช่องน้อยๆครับ สวัสดีครับ